เชลซีนั้นเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีเงินถุงเงินถังร่ำรวยระดับท็อปของยุโรปนะครับ นักเตะที่พวกเขาเลือกที่จะเข้ามาร่วมทีมนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะระดับสตาร์ดังๆ หรือนักเตะที่มีแววว่าจะพัฒนาต่อได้ในอนาคตนะครับ แต่หลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายคนที่พวกเขาเลือกเข้ามานั้นไม่ได้เปรี้ยงปร้างอย่างที่พวกเขาคาดหวังกันทำให้วันนี้ลองของสปอร์ตจะมาเรียบเรียงให้ฟังกันว่ามีใครบ้างที่เข้ามาเหมือนจะปังแต่พังไม่เป็นท่า วันนี้ลองของสปอร์ตจะมารวบรวมให้ฟังครับว่ามีใครกันบ้างที่เป็นกองหน้าที่ล้มเหลวกับเชลซีไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส อันเดรเชฟเชนโกหรือแม้กระทั่งติโม werner นะครับนี่คือนักเตะที่อยู่ใน list ของเราทั้งนั้นครับวันนี้เราจะมาเรียบเรียงให้ฟังกันนะครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.
คนแรกก็คือเปียลุจิ คาซิรากินะครับกองหน้าคนนี้เชลซีซื้อตัวมาจากสโมสรลาซิโอในปี 1998 เปียลุจิ คาซิรากิย้ายเข้ามาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในฐานะนักเตะระดับท็อปของยุโรปในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งก็มีหลายทีมเช่นกันที่ต้องการตัวเขาแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลือกมาลงเอยกับเชลซี คาซิรากิต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในทศวรรษนั้นก็ว่าได้นะครับ ที่เชลซีได้ตัวมาเขาเป็นกองหน้าระดับท็อปของลีกซีเรียของอิตาลีนะครับในเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นเขาเล่นให้กับยูเวนตุสมาก่อน และก็ย้ายมาสู่ลาซิโอนะครับรวมถึงเขาได้ลงเล่นให้กับอิตาลีไปแล้วถึง 44 แมตช์ด้วยกันนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามอาชีพการค้าแข้งของเขาต้องจบลงอย่างรวดเร็วนะครับแต่ถึงกระนั้นครับหลังจากที่เขาย้ายมาร่วมสโมสรเชลซีแล้วทำให้ฟอร์มของเขานั้นไม่ปังไม่เปรี้ยงป้างเหมือนที่แฟนบอลและก็ลูกทีมคาดหวังเอาไว้นะครับทำให้การจ่ายเงินให้กับสโมสรลาซิโอในช่วงเวลานั้นเป็นจำนวนเงิน 5.4 ล้านปอนด์นะครับถ้าเทียบกับปัจจุบันก็เท่าไหร่ไม่รู้ไปคูณเอาเขาลงเล่นให้กับเชลซีเพียงแค่ 10 เกมเท่านั้นครับแล้วก็ยิงประตูได้เพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้นนะครับก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักที่บริเวณเอ็นไขว้นะครับในแมตช์ที่พวกเขาพบกับเวสต์แฮมคาซิรานี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเขานะครับเขาไม่สามารถกลับมาคืนฟอร์มได้อย่างที่เขาเล่นได้กับลาซิโอเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับทำให้เขาต้องจบอาชีพการค้าแข้งของเขาด้วยวัยแค่ 29 ปีเท่านั้นเองเนื่องจากเทคโนโลยีทางการแพทย์ในเวลานั้นไม่ค่อยทันสมัยเหมือนตอนนี้นะครับทำให้คาซิรากินั้นลงเล่นให้กับเชลซีไปแค่ 10 นัดเท่านั้นเองทำประตูไปได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นน่าเสียดายสำหรับอนาคตของนักเตะที่ฟอร์มกำลังดีๆในช่วงนั้นเลยนะครับคาซิรากิคนนี้คนที่ 2 เป็นคริสตันจากสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับเชลซีซื้อตัวเขามาในปี 1999 นะครับนักเตะคนนี้ ในช่วงกลางยุค 90 นะครับเชลซีเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับเป็นทีมระดับท็อปของศึกพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับพวกเขายังไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะไปถึงดวงดาวนั่นก็คือการคว้าแชมป์ได้นะครับทำให้เชลซีเลือกที่จะเสริมทัพด้วยนักเตะระดับท็อปเข้ามาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือกองหน้าคริสตันนะครับซื้อเข้ามาด้วยราคา 10 ล้านปอนด์ในเวลานั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากๆนะครับในช่วงยุค 90 กว่าๆที่เชลซีนั้นทุ่มเพื่อจะดึงเอานักเตะกองหน้าชาวอังกฤษคนนี้เข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยล่าสกอร์ให้กับทีม แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับด้วยความที่คริสตันนั้นเป็นชาวอังกฤษนะครับเล่นบอลสไตล์อังกฤษนั้นก็คือ direct football เล่นลูกกลางอากาศจะเป็นส่วนใหญ่เล่นลูกโยนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับการเล่นของเชลซีในเวลานั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะชาวอิตาลีครับเน้นเล่นบอลกับพื้นต่อบอลสวยงามนะครับทำให้คริสตันนั้นไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับเขาต้องลาเชลซีไปด้วยระยะเวลาเพียงแค่1ซีซั่นเท่านั้นนะครับพร้อมกับผลงาน1ประตูถ้วนนะครับได้แค่นั้นจริงๆยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับสำหรับคริสตันคนที่3ก็คือแอดเรียนมูตูนะครับคนนี้มาจากปาม่าในปี 2003 นะครับแอดเรียนมูตูมาถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์จากปาม่าด้วยสนนค่าตัวราวๆ 22.5 ล้านยูโรนะครับในปี 2003 ต้องบอกว่าเป็นการทุ่มซื้อยุคแรกๆที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับเป็นการทุ่มทุนอย่างแท้จริงคราวนี้นะครับหลังจากที่เศรษฐีชาวรัสเซียนะครับเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรก็เริ่มทำการเปลี่ยนแปลงสโมสรโดยการกว้านซื้อนักเตะระดับท็อปของยุโรปเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือกองหน้าอย่างแอดเรียนมูตูนะครับกองหน้าชาวโรมาเนียคนนี้แอดเรียนมูตูเปิดฉากกับสโมสรเชลซีได้สวยเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เขาลงเล่นนัดแรกกับสโมสรเท่านั้นเขาก็ช่วยยิงประตูให้เชลซีเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานครับสิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้นนะครับเขามีปัญหาเรื่องของแรงกับเฮดโค้ชตอนนั้นก็คือโจเซ่มูรินโญ่นะครับทั้งคู่ออกมาทำสงครามน้ำลายกันผ่านสื่อแล้วครับต่างก็โยนความผิดให้กันและกันนะครับในระหว่างที่แอดเรียนมูตูนั้นไปเล่นให้กับทีมชาติกลับมาแล้วมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้โชเซ่มูรินโญ่บอกว่าแอดเรียนมูตูนั้นโกหกนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะพักมากกว่าถ้าคิดว่านั่นเลวร้ายพอแล้วนะครับยังครับยังไม่เลวร้ายพอแอดเรียนมูตูครับตรวจสารเสพติดไม่ผ่านนะครับในปี 2005 ซึ่งสารเสพติดของแอดเรียนมูตูที่ตรวจพบนั้นก็คือโคเคนนะครับ แรกๆแกก็ปฏิเสธครับบอกว่าเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้เสพนั่นไม่ใช่โคเคนมันคือแป้งผมว่าสำนวนนี้มันคุ้นๆนะหรือว่าคนที่บอกว่ามันคือแป้งนั้นเอามาจากมูตูกันแน่หรือมูตูเอามาจากเขากันแน่ครับแต่ถึงกระนั้นครับผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นั้นยืนยันว่าแอเดรียนมูตูนั้นมีสารเสพติดในร่างกายนะครับทำให้เขาถูกแบนจากการเล่นฟุตบอลไป 7 เดือนนะครับหลังจากนั้นเชลซีก็ทำการฟ้องร้องครับ แอเดรียนมูตูพร้อมกับการยกเลิกสัญญากับนักเตะชาวโรมาเนียคนนี้จนสุดท้ายแล้วมูตูจะต้องระหกระเหินครับกลับไปเล่นอิตาลีกับฟิออเรนติน่าซึ่งพี่แป้งคนนี้นะครับก็ ทำประตูไปได้ทั้งหมดให้กับเชลซีไปได้แค่ 10 ลูกเท่านั้นเองนะครับต้นที่ 4 ก็คือมาตยาเคชมันครับจาก PSV เป็นสโมสรดังจากลีกของฮอลแลนด์นะครับเชลซีซื้อตัวเข้ามาในปี 2004 นะครับด้วยค่าตัวราวๆ 5.2 ล้านปอนด์มาตยาเคชมันย้ายเข้ามาสู่สโมสรเชลซีพร้อมกับความคาดหวังมากมายครับจากเหล่าบรรดาแฟนบอล ว่าเขานั้นจะเป็นกองหน้าระดับท็อปของยุโรปในช่วงเวลานั้นแหละครับว่าเขาจะต้องใช่แน่ๆคนนี้จะต้องดังเปรี้ยงป้างแน่ๆนะครับเพราะว่าผลงานของเขานะครับทำผลงานได้ดีมากๆกับ PSV Eindhoven ในช่วง 2 ฤดูกาลสุดท้ายที่เขาเล่นที่ฮอลแลนด์นะครับเขายิงไปทั้งหมด 66 ประตูจากการลงเล่น 62 เกมในศึกฟุตบอลฮอลแลนด์ลีกนะครับในช่วง 2 ฤดูกาลล่าสุดทำให้ทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรปมากมายนั้นต้องการตัวเขานะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลือกทีมเศรษฐีใหม่อย่างเชลซีในช่วงเวลานั้นนะครับยิ่งช่วงเปิดตัวนี่ต้องบอกว่าแกก็เฟี้ยวใช่ย่อยแล้วครับมันตยาเคชมันเขาให้สัมภาษณ์ด้วยมี keyword อยู่หลักๆก็คือว่าผมเกิดมาเพื่อยิงประตูเอ๊ะทำไมเสียงแหลมจังเขาบอกว่าผมเกิดมาเพื่อยิงประตูนะครับด้วยฟอร์มขนาดนั้นต้องทำให้เจ้าตัวนั้นมั่นใจเอาซะมากๆเลยครับ แต่จนแล้วจนรอดครับกองหน้าชาวเซอร์เบียคนนี้นะครับก็ทำไปได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นครับจากการลงเล่นกับเชลซี 25 เกมนะครับจนท้ายที่สุดแล้วแกก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฟอร์มมันคนละเรื่องกันก่อนที่จะมาอยู่เชลซีเลยแกต้องย้ายไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่ที่เขาจะสามารถคืนฟอร์มขึ้นมาได้นะครับ หลังจากเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดครับแกก็ย้ายไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่ครับก่อนที่จะไปเล่นให้กับทางฝรั่งเศสนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งที่นั่นนะครับทำให้มันตยาเคชมันนั้นดูเหมือนว่าจะกลับมายิงประตูได้นะครับแต่จนแล้วจนรอด เขาก็ไม่สามารถกลับมายืนอยู่ในจุดเดิมที่เขาเคยทำสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงนั้นได้อีกเลยนะครับคนที่ 5 ครับอันเดรเชฟเชนโกนะครับต้องบอกว่าเชฟเชนโกนั้นโก้จริงๆครับในช่วงเวลานั้นเชลซีซื้อตัวเข้ามาจากปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับในปี 2006 ต้องบอกว่าในเวลานั้นไม่มีใครไม่รู้จักอันเดรเชฟเชนโกแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทางด้านเอซีมิลานแล้วครับและก็เจ้าตัวนั้นทำประตูให้กับเอซีมิลานได้เป็นกอบเป็นกำเป็นกองหน้าที่ต้องบอกว่าฟอร์มคงเส้นคงวามากๆในยุโรปในเวลานั้นนะครับถึงแม้ว่าเอซีมิลานพยายามที่จะมอบสัญญาระยะยาวให้กับอันเดรเชฟเชนโกนะครับเป็นถึงเวลา 6 ปีด้วยกันแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็เลือกที่จะ ย้ายมาซบเชลซีแล้วครับตามหัวใจมันเรียกร้องกองหน้าชาวยูเครนคนนี้ครับย้ายมาสู่รังสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีด้วยค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรในเวลานั้นครับด้วยสนนค่าตัวราวๆ 43.9 ล้านยูโรต้องบอกว่าเชลซีนั้นทุ่มเทมากๆนะครับเพื่อจะล่ากองหน้าเข้ามาเสริมทีมในยุคนั้นแต่หลังจากมาครับอันเดรเชฟเชนโกเปิดตัวกับสโมสรเชลซีในช่วงฤดูกาลแรกนะครับทำไปได้แค่ 14 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 51 เกมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการเล่นที่ล้มเหลวมากๆนะครับสำหรับกองหน้าตัวความหวังอย่างอันเดรเชฟเชนโกที่เชลซีนั้นทุ่มเงินซื้อเข้ามาสาเหตุหลักๆที่ทำให้อันเดรเชฟเชนโกไม่สามารถ โชว์ฟอร์มอันโดดเด่นของเขาได้นะครับก็เพราะว่าเขานั้นต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของกองหน้าตัวหลักอย่างดิเดีย ดร็อกบานะครับที่ตอนนั้นฟอร์มของแกนั้นแกร่งจริงๆอีกประการหนึ่งนะครับเชฟเชนโกนั้นก็ประสบกับอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เขาได้ลงสนามไม่สม่ำเสมอนะครับและก็สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องย้ายออกจากเชลซีไปที่บ้านเกิดของเขานะครับเล่นให้กับสโมสรดินาโมเคียฟคนที่ 6 ครับสากกระเบือ 50 ล้านคนนี้นะครับเฟอร์นันโด ตอเรสเฟอร์นันโด ตอเรสต้องบอกว่าสุดในรุ่นแล้วนะครับสำหรับกองหน้าตัวจบสกอร์หรือหน้าเป้าในช่วงเวลานั้นนะครับ เชลซีซื้อตัวมาในช่วงกลางฤดูกาล จากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเชลซีดึงเขาเข้ามาในปี 2011 ด้วยค่าตัวราวๆ50 ล้านปอนด์นะครับแต่ดูเหมือนว่า ฤดูกาลแรกนั้นเขาจะเปิดตัวได้ไม่ค่อยสวยกับเชลซีเท่าไหร่นะครับเขาลงเล่นในกับเดอะบลูไป 18 เกมนะครับทำไปได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยเฉพาะเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาสับหลอกแบบดิจิตอลไป 2-3 ทีเลยครับแล้วก็หลุดเดี่ยวไปดวลกับทางด้าน DKR ลูกนั้นในประวัติศาสตร์นะครับใครเห็นก็ว่าเข้านะครับแต่เต็มข้อด้วยซ้ายนะลูกยิงแป๊กๆครับบอลเหินไปที่อัฒจันทร์ไปหาคอนโดนู่นแล้วครับนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวของเฟอร์นันโด ตอเรสกับของเชลซีก็ได้นะครับแต่ถึงกระนั้นครับ แกก็ยังมีผลงานให้น่าจดจำอยู่บ้างนะครับก็คือประตูที่ค้ำนูแล้วครับตอเรสนั้น ยิงประตูจากลูกสวนกลับได้ช่วยให้เชลซีเอาชนะบาร์เซโลนาและก็ทะลุเข้าชิงในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2012 ได้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเชลซีก็เข้าป้ายเป็นแชมป์ในปีนั้นนะครับโดยการเอาชนะจุดโทษบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าฟอร์มเจ้าตัวนั้นจะแย่มากๆครับกับเชลซีแต่ว่าแกก็ยังยิงประตูสำคัญกับเชลซีได้นะครับกองหน้าตัวนี้ต้องบอกว่าดวงแชมป์จริงๆคนที่ 7 ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตัวเทพของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้แหละครับเชลซีซื้อตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาจากสโมสรบาเซิลนะครับทีมจากลีกของสวิตเซอร์แลนด์นะครับในปี 2014 โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะครับในช่วงเวลานั้นเชลซีคว้าตัวเขามาด้วยราคา 11 ล้านปอนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่าซาลาห์เข้ามาเชลซีในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเชลซีช่วงนั้นมีสตาร์ดังเข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนั่นก็คือเอเดนอาซาและก็ฮวนมาต้านะครับ เอซานั้นมาจากสโมสรลิวนะครับแล้วก็มาต้านั้นมาจากบาเลนเซียซึ่งเป็นผู้เล่นในแนวรุกที่สามารถเล่นได้ในทั้งริมเส้นและกลางสนามได้เช่นเดียวกับโมฮาเหม็ดซาร่านะครับถ้าคิดว่านั่นยังโชคร้ายไม่พอแล้วนะครับซาร่าที่เข้ามานะครับก่อนหน้านั้นและก็ยังมีวิลเลียนครับพร้อมกับอันเดรเชเล่นะครับที่เข้ามาเชลซีในฤดูกาลเดียวกันทำให้ พื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับซาร่านะครับจนสุดท้ายแล้วซาร่าต้องตัดสินใจย้ายไปเล่นทางฝั่งอิตาลีนะครับโดยเป็นการ ยืมตัวไปเล่นให้กับฟิออเรนติน่าแล้วครับในช่วงปี 2014 ซึ่งที่อิตาลีนะครับซาร่านั้นทำผลงานได้ดีมากๆนะครับจนสุดท้ายแล้วเอสโรม่าก็ซื้อตัวเขาไปนะครับ แล้วซาร่าก็กลายเป็น key man ให้กับโรม่าอยู่พักหนึ่งครับจนเจอเกนคล็อปนั้นไปดึงตัวซาร่ามาที่ลิเวอร์พูลและกลายเป็นสตาร์ดังของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้แหละครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปช่วงสมัยที่เขาอยู่กับเชลซีนะครับซาร่านั้นต้องบอกว่าล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยครับเราเดินทางมาถึงคนที่ 8 แล้วนะครับซึ่งคนที่ 8 ก็คือมิชี่บัชชัวยี่เลยครับเชลซีซื้อตัวบัชชัวยี่มาจากสโมสรมาร์เซย์จากฝรั่งเศสในปี 2016 นะครับหลังจากที่หมดยุคของดิดิเอ ดร็อกบาแล้วนะครับเชลซีก็ควานหากองหน้าตัวเป้ามาเรื่อยๆแล้วครับจนมาถึงคราวของมิชี่บัชชัวยี่แล้วครับกองหน้าชาวเบลเยียมครับที่เล่นฟอร์มก็ไม่ได้จัดว่าแจ่มมากนะครับให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์แต่ถึงกระนั้นเชลซีก็มองว่าคนนี้มีแววดีนะครับที่จะพัฒนาต่อในอนาคตได้จนสุดท้ายแล้วเชลซีก็ยอมควักกระเป๋าครับราวๆ33 ล้านปอนด์ครับเพื่อดึงตัวบัชโชยี่เข้ามาร่วมทีมในปี 2016 แต่ถึงกระนั้นครับบัชโชยี่ก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างที่คาดหวังนะครับเขาลงเล่นให้กับเชลซีไป 48 เกมทำไปได้แค่ 8 ประตูเท่านั้นแหละครับถึงเชลซีพยายามจะเข็นจะปั้นเท่าไรแกก็ปั้นไม่ขึ้นเข็นไม่ขึ้นแล้วครับสำหรับกองหน้าชาวเบลเยียมคนนี้จนสุดท้ายแล้วแกต้องย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับบาเลนเซียนะครับแต่ดูเหมือนว่าฟอร์มก็ยังไม่กระเตื้องเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าในช่วงต้นปี 2019 นะครับสโมสรคริสตัลพาเลซพยายามที่จะทำให้บัชโชยี่นั้นมีฟอร์มที่ดีกลับมานะครับโดยการยืมตัวเข้าไปเล่น แต่จนแล้วจนรอดครับบัชโชยี่ก็ช่วยสโมสรคริสตัลพาเลซทำไปได้แค่1ประตูเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าบัชโชยี่นั้นฟอร์มเขากู่ไม่กลับจริงๆนะครับเป็นกองหน้าคนที่ล้มเหลวกับเชลซีและก็รวมถึงทีมอื่นๆที่หลังจากเขาย้ายออกไปจากเชลซีด้วยนะครับคนที่ 9 ครับอัลวาโร โมราต้าจากสโมสรเรอัลมาดริดเชลซีซื้อตัวเข้ามาในปี 2017 นะครับเชลซียอมจ่ายเงินให้กับเรอัลมาดริดมากถึง 60 ล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะคว้าตัวอัลวาโร โมราต้าเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับเพราะว่าโมราต้านั้นมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ลูกกลางอากาศลูกกับพื้นพักบอลครองบอลได้นะครับซึ่งเมื่อเราได้สรรพคุณมาก็ทำให้หวนกลับไปนึกถึงดิเย่ ดร็อกบาไม่ได้นะครับเพราะว่าโมราต้านั้นไปเล่นที่ยูเว่แล้วโชว์ฟอร์มดีนะครับทำให้เรอัลมาดริดดึงตัวกลับมาแต่ว่าเขาไม่สามารถเบียดเบนเซม่าขึ้นมาเล่นตัวจริงได้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วเชลซีก็ไปฉกตัวทางด้านโมราต้าได้นะครับแต่ถึงกระนั้นครับอัลวาโร โมราต้าก็ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับแผนการเล่นของเชลซีได้นะครับเขาลงเล่นให้กับเชลซี ไป 48 เกมนะครับทำไปได้แค่ 15 ประตู และก็ 8 แอสซิสต์เท่านั้นเองครับ ซึ่งด้วยผลงานแค่นี้กับค่าตัวมหาศาลนะครับ ต้องบอกว่าโมราต้านั้นล้มเหลวเลยครับ ไม่สามารถที่จะเป็นความหวังของเชลซีได้นะครับ ถึงแม้ว่าฤดูกาลต่อมานะครับ เชลซีพยายามจะให้โอกาสกับโมราต้าแล้ว แต่ว่าก็ยังเข็นไม่ขึ้นนะครับทำให้โมราต้าสามารถยิงประตูให้กับทางด้านเชลซีไปทั้งหมดได้แค่ 15 ลูกเท่านั้นแหละครับ จนแล้วจนรอดครับโมราต้าก็ต้องพยายามหาพื้นที่ใหม่ให้กับตัวเองนะครับ เขากระเสือกกระสนกลับไปที่มาดริดนะครับ แต่ไม่ใช่เรอัลมาดริดนะครับ เป็นแอตเลติโกมาดริดด้วยสัญญาแบบยืมตัวถึง 18 เดือนครับ แต่ว่าอยู่ที่แอตเลติโกมาดริดเขาก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มของเขา เหมือนสมัยที่อยู่ยูเวนตุสนะครับ ยังไม่หนำใจครับ เขาก็โยกไปทางฝั่งยูเว่อีกครั้งครับ แต่ก็โมราต้าไม่ใช่โมราต้าคนเดิมแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ใครๆก็ไม่อยากได้โมราต้าครับ ใครๆก็ไม่รักเลย ถ้าพูดถึงฟอร์มที่อยู่เชลซีแล้วต้องบอกว่าโมราต้านั้นล้มเหลวมากๆนะครับกับค่าตัวอันมหาศาลของเขา คนที่ 10 ครับก็คือติโม werner แหละครับ คนนี้เราอาจจะยัง สงสัยว่าเอ๊ะเขาล้มเหลวหรือเปล่า เพราะเขายังเล่นให้กับเชลซี แล้วก็ดูเหมือนจะทุ่มเทพยายามที่จะคืนฟอร์มให้กับเชลซีมากๆนะครับ แต่เราย้อนมามองที่ค่าตัวของเขานะครับ ก็อยู่ที่ 60 ล้านยูโรนะครับ เชลซีซื้อตัวเขาจากสโมสรไลป์ซิกในปี 2020 นี่เองนะครับติโม werner นั้นลงสนามให้กับเชลซีไปถึง 29 นัดนะครับทำไปได้ 6 ประตู ต้องบอกว่าเป็นจำนวนสกอร์ที่น้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับฟอร์มที่เขาเคยทำได้กับทางด้านสโมสรไลป์ซิกทางฝั่งของเยอรมันนะครับ เชลซีนั้นพยายามแล้วพยายามเล่านะครับที่จะปั้น werner ให้เป็นหน้าเป้าให้ได้นะครับ เขาลงเล่นไปมากกว่า 1,000 นาทีนะครับ เขามีเวลาอยู่ในสนามมากขนาดนี้แต่ทำไปได้ของประตูต้องบอกว่าฟอร์มของเขานั้นล้มเหลวจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเขาจะยังอยู่กับเชลซีก็ตามนะครับทำยังไงได้นะครับ ก็ในเมื่อผลงานมันออกมาอย่างนี้ ทาง LONGKHONG SPORT ก็ขออนุญาตสรุปว่าเขานั้นล้มเหลวก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าวันข้างหน้าครับ werner สามารถคืนฟอร์มและทำประตูเป็นกอบเป็นกำได้ ทาง LONGKHONG SPORT ก็พร้อมที่จะเชิดชูให้เขาเป็นกองหน้าระดับท็อปของเชลซีอีกคนละครับ คนที่ 11เลยครับ คนนี้เห็นกันคาตาจะๆชัดๆเลยครับโรเมลู lukaku นั่นเองนะครับ ด้วยค่าตัวอันมหาศาลของเขาอยู่ที่ 97.5 ล้านปอนด์นะครับโรเมลู lukaku นั้นเป็นกองหน้าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับตอนที่อยู่กับอินเตอร์มิลานก่อนที่ย้ายมาสโมสรเชลซีนะครับแต่หลังจากที่เขากลับมาคำรบ2ที่สโมสรเชลซีแห่งนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเขาไม่มีความสุขเอาซะเลยนะครับ lukaku ลงสนามให้กับเชลซีทั้งหมด 38 เกมยิงไปได้แค่ 13 ประตูเท่านั้นนะครับโดยผลงานแค่นี้นะครับต้องบอกว่า lukaku นั้นล้มเหลวมากๆครับกับเชลซีซึ่งตอนนี้แกเองก็พยายามทำทุกอย่างครับเพื่อที่จะได้กลับไปเล่นที่อินเตอร์อีกครั้งนะครับต้องบอกว่า lukaku นั้นใจไม่อยู่ที่เชลซีแล้วนะครับยอมแม้กระทั่งลดค่าเหนื่อยของตัวเองครับเพื่อที่จะกลับไปเล่นที่อิตาลีนะครับแม้ว่าโทมัส tuchel พยายามจะเข็นจะทำให้ฟอร์มของ lukaku นั้นดีขึ้นนะครับ แต่ดูเหมือนว่า lukaku นั้นจะไม่ชอบที่จะเล่นที่เชลซีอีกต่อไปแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรวบรวมข้อมูลกองหน้าที่ล้มเหลวกับสโมสรยักษ์ใหญ่ของอังกฤษอย่างเชลซีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ LONGKHONG SPORT ด้วยนะครับ จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ทุกวัน
Calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.